องค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตง สภาพแวดล้อมภายในหน่วยงาน อยู่ใกล้เคียงกับประชาชน เอื้อต่อการติดต่อและมีการแบ่งงานในแต่ละฝ่ายที่ชัดเจน วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด บุคลากรภายในหน่วยงานมีความเคารพซึ่งกันและกัน บุคลากรมีการทักทายกันในทุกๆเช้า ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เขียนลงทะเบียนรับหนังสือ จัดเรียงเอกสารและส่งให้แต่ละฝ่าย เขียนเกษียณหนังสือ ปัญหาหรืออุปสรรค เอกสารที่ต้องแยกส่งในแต่ละฝ่ายมีจำนวนมาก ทำให้สับสนในการส่งให้แต่ละฝ่าย แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ครั้งนี้ ต้องมารับการฝึกปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้ให้ชำนาญ ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบว่า การจะจัดเอกสารให้ได้รวดเร็วขึ้นต้องทำอย่างไร คำตอบที่ได้คือ จะต้องมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเอกสาร จะได้รวดเร็วขึ้น
องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชะงุ้มสภาพแวดล้อมในหน่วยงาน พื้นที่ในสำนักงานมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย วัฒนธรรมที่เด่นชัดขององค์กร บุคลากรมีการทักทาย และสวัสดีในทุกๆเช้า การเข้างานอย่างตรงเวลา แปดโมงครึ่ง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เขียนทะเบียนรับส่งหนังสือของแต่ละฝ่าย ถ่ายเอกสารให้บุคลากร จัดเรียงเอกสารเข้าแฟ้ม ก่อนเสนอเซ็น ปัญหาและอุปสรรคไม่เข้าใจในการสื่อสารการให้ภาระงานทำให้ผิดพลาดและล่าช้าในการปฏิบัติงาน แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ จดคำสั่งและสอบถามภาระงานที่ได้รับให้ถูกต้องและปฏิบัติต่างๆ ตามคำสั่ง ประเด็นใฝ่รู้อยากทราบว่าการเกษียณเอกสารต่างๆ กับการเกษียณสมุดตรวจราชการต่างกันอย่างไร ได้คำตอบว่าเกษียณเอกสารคือสรุปข้อมูลโดยย่อ เกษียณสมุดตรวจราชการ คือสรุปข้อมูล
องค์การบริหารส่วนตำบลพงมะเดื่อ สภาพแวดล้อมในหน่วยงาน ภายในสำนักงานสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด กล่าวทักทายและสวัสดีกันในตอนเช้า ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เอาหนังสือที่นายกเซ็นเสร็จแล้วมาแยกและแจกจ่ายให้แต่ละกอง ประทับตราใบชำระเงินค่าขยะมูลฝอย ปัญหาอุปสรรค ยังไม่ทราบว่าเอกสารบางเล่มต้องให้คนไหน จึงทำให้นำเอกสารไปให้ผิดคน แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ครั้งนี้ จากที่สอบถามจากผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ ให้เปิดภายในเอกสารหน้าแรกจะมีชื่ออยู่ภายในเอกสาร ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบว่าทำไมนายอำเภอต้องมาตรวจเยี่ยมอบต ได้คำตอบว่า เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการในพื้นที่ และมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้ผู้บริหารและพนักงานส่วนตำบล
ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครปฐม ที่ตั้ง สองร้อยยี่สิบทับห้า ถนนเทศา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ภายในหน่วยงานมีการแบ่งโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจน ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย การลงรับหนังสือราชการผ่านระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ การนำเอกสารเข้าแฟ้มตามหมวดหมู่ นำเอกสารไปส่งให้ตามฝ่ายต่างๆ วัฒนธรรมองค์กร มีการบริการที่ดีกับประชาชน มีการกล่าวไหว้ทักทายผู้ที่อาวุโสกว่า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจ ปัญหาอุปสรรคยังไม่เข้าใจในระบบสารบรรณจังหวัดนครปฐมว่าเอกสารฉบับไหนที่เกี่ยวข้องกับปฏิรูปที่ดิน แนวทางในการพัฒนา ทำการสอบถามเจ้าพนักงานและจดบันทึกเพื่อสามารถนำมาดูได้ในตอนภายหลัง เป็นใฝ่รู้อยากทราบว่าการทำซองไปรษณีย์ต้องทำอย่างไร ได้คำตอบว่าอย่างแรก ออกเลขในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ เขียนเลขที่ออก นำซองจดหมายมาวางไว้ในเครื่องพิมพ์ซองจดหมาย กรอกที่อยู่ของผู้รับในฟอร์มซองจดหมาย สั่งปริ้นนำเอกสารที่จะส่งพับใส่และปิดเทปใส่ติดสติกเกอร์ อี เอ็ม เอส
สภาพแวดล้อมในหน่วยงาน บุคลากรในหน่วยงานมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีอุปกรณ์ในการทำงานที่พร้อมใช้งาน เช่น คอมพิวเตอร์ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด เริ่มทำงานตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สี่โมงครึ่ง บุคลากรมีความเป็นกันเอง ใส่ใจในการทำงานเป็นอย่างดี ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย จัดทำหนังสือราชการ ส่งเอกสารให้ฝ่ายอื่น ประทับตราสำนักปลัด ถ่ายเอกสาร ปัญหาอุปสรรค พิมพ์เอกสารช้าทำให้เกิดความล่าช้า แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ครั้งนี้ การหมั่นฝึกฝนพิมพ์ มีสมาธิเพื่อให้งานสำเร็จทันเวลาและไม่เกิดความผิดพลาด ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบว่าการเก็บหนังสือราชการต้องทำอย่างไร การเก็บเอกสารให้เก็บแยกตามเนื้อเรื่องของหนังสือและการสั่งการของหนังสือ ถ้าเป็นหนังสือทั่วไปให้เก็บในแฟ้มของหนังสือทั่วไป